สวัสดีครับอยู่กับผมธนาครับ
ตอนนั้นลงมันก็อยู่ที่มันไม่ใช่
นี่พา มาเยี่ยมบ้าน น้องๆครับ
ลูกปลาดุก
มาเยี่ยม น้องครับขี่รถล่มมาวัน
ตบมู
คุณนี่
อ๋อ
ตบเจ๊ได้ตัวเดียว
เจสวัสดีครับพี่เจ ดีครับนี่ครับเจ้าเชนครับสุดหล่อครับ ทีมงานครับนี่ครับทีมงานน้องๆครับ ลีก <laughs> ลีกกับเรา นี่ครับ
ว่า โลก
นี่มา
ไปขึ้นไปที่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ตุน
จบนี่
ปีจะจ่าตุน
จบ
น้องๆ
จบ
ว่า
อู้
อย่า
วันนั้นเลยเจ๊
จ่ายไม่จ่าย
คุณนี่เหรอตา พาเคยวะ คุณจัง
นั่งเล่นนะครับ ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวครับผม
ว่าก๋วยเตี๋ยวด้วยมั้ย
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวครับ
ตาพิเชษ
จ่ายดิเอาไปดิเอาไปดิ
นี่ครับเจ้าของบ้านครับ
ไม่จ่าย
คุณใกล้ครับเปียคุณใกล้
นี่ครับคนไข้ครับล้มเมื่อวันก่อนครับพี่เต้ย
ตัวร้อนมากเลย
วัด
คนเจ็บตัวไม่ใช่คนไข้
อ๋อ สวัสดี FC
ไข้เดี๋ยว
เต้ยสวัสดี FC นะ
ไก่เกมดีอ่ะไก่
ดี
รีบ
มาไว้ตี
วันนี้ไก่ตรอมบอลมาตรอมเลยครับผมหมูผมพร้อมเสมอ
ว่า
ผมเก็บแค่เลย
กับเรียบดี
ว่าเต้
ป่าต้นป่าต้นรองก็อีนะ
เต้ย บนเต้ยบนเต้ย
เต้ยป่าต้นรองก็อีนะเลย
อะไรอย่างเงี้ย
อาทิตย์ ตอนนี้ก็
ลุยยัง
เวลาก็บ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับ
เลยของพี่เอว่า
มา หาน้องนะครับ
อุ้ยมึงอ้วนไหม
มือตามหาแบบไป
อะไรครับ
แล้วเดี๋ยวไป
เนี่ยเป็นเล่นได้ นี่ครับเจ้าเจครับพระเอกของช่องนะครับคนนี้ครับ
แล้วก็ปีจะบอกว่าปีจะผ่านบ้านขวา
ชุดลีครับ
จับมั้ย
นี่ครับ
ไล่เป็นแฟนน้องแล้วพี่ต้อง
หลายคนอยู่ครับ
แจ
ครอบครัวครับทีมงานครับ น้องๆครับ
พี่โกง นี่นะเราไป มันได้มันคือนู่น
เจดาว ได้เลย
ได้แล้ว
ลูกเจยังไง ครับผมครับ
ขนมครับ
ที่มาลีกันเลยมึง เออตัวอ่างจ่ายเจ๊วะ จ่ายเจ๊หมกอันนี้
ไม่ค่อยเปรี้ยวแต่เลย มันหอมเหมือนกัน
เต้ยบนยิง
ส้ม
เรื่องที่เรื่องไหมผม
ส้มลิงปิงครับ
ผมตึงที่เรื่องไหม
เป็นนี่
โอ้เรื่องของพี่เนี่ย
ครับ
ที่
<laughs> อย่า
มาบรมเหนื่อย
มัน ใจเราหัวร้อนเนี่ย
ถ่ายทอดสด
กินขนมกันครับ
ใส่น้ำญี่ปุ่นรองด้วย
เป็นรถพี่เกม
ญี่ปุ่นเจ้มกลุ่ม เคยเห็น
กินก๋วยเตี๋ยวกันครับพี่น้อง
เป็นไงนะเนี่ย
เจมัดกี่ถ้วยครับ
ถ้วย
ปกติเนี่ยนี่ครับถ้วยที่แปด <laughs> ถ้วยที่แปดครับผม <laughs> เจ้าเทียนครับ หลีครับทีมงานครับ
เรียบผลตรง
ร้อยไหมจ๊บ แซ่บ
ตัวนี้เส้นนะเส้นเส้นเส้น
แซ่บมาก
กินหมดเลยไปมั่วเบื่อแล้ว
มั่ว
ดูมา
เมียผม
นี่ครับ
เส้นไม้
กินก๋วยเตี๋ยวครับ อากาศ4-5 โมงแลงครับฮ้อนๆอยู่ครับ
คนไม่ตกกันเลย
แต่ดีไอครับ
การเกษตรครับ
ชุดลีครับ
เย็น
เออเส้นจะหมด
ทีมงานครับ มาที่หาคนครับนั่งกินกัน
เอาแบบเส้น